ขาดทุนก็ยังอยู่ได้ครับ ยอดขายตกครับ แล้วเป็นช่วงในยุคสำคัญนะที่ทุกคนก็จะรู้จักกันครับ เรียกว่า cash is king ครับ คือเงินสดเนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างแบบมันจำเป็นมากๆครับ มันจำเป็นยิ่งกว่ากำไรครับ มันจำเป็นยิ่งกว่ารายได้นะครับ รายได้กับเงินสดนั้นไม่เหมือนกันนะครับ คือบางครั้งเราขายของได้เราขายของแบบบนเครดิตอย่างเงี้ย เราแบบขายแบบมี credit term ให้กับลูกค้าแบบ เก้าสิบ วันกว่าเราจะได้เงินสดกลับมาก็ต้องรอไป เก้าสิบ วันค้าบางคนได้ขอเลื่อนไปหน่อยจาก เก้าสิบ วันเป็นครึ่งปี โอ้โห ขาดสภาพคล่องครับ ถึงได้บอกว่าช่วงนี้ cash is king ครับ เงินสดหรือสภาพคล่องเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากในการดำเนินกิจการครับ ซึ่งเงินสำรองฉุกเฉินก็มีผลนะครับ ดังนั้นแล้วอ่ะธุรกิจนั้นน่ะการที่พยายามสร้างรายได้เพิ่มเติมในช่วงนี้เอากระแสเงินสดกลับเข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากในช่วงนี้ครับ ไม่โฟกัสที่กำไรมากสักเท่าไหร่เพราะให้สามารถระบายของออกไปได้ก่อน และเพื่อเอาเงินสดนั้นกลับมาเพื่อที่จะดำเนินกิจการครับ เพราะว่าถ้ามัวแต่ไปโฟกัสที่กำไรและไม่มีเงินสดกลับมา และขาดสภาพคล่อง เมื่อขาดสภาพคล่องเป็นไงครับจำเป็นต้องกู้ธนาคาร มีภาระเพิ่มเติมในการชำระหนี้และก็ดอกเบี้ย หรือถ้าวงเงินเต็มแล้วกู้ไม่ได้ทำไงครับ เงินสดไม่พอ บริษัทนั้นก็ต้องปลดพนักงานหรือยกเลิกกิจการไปนั่นเองครับ ดังนั้นแล้ว cash is king ครับคือ